สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว Hildryn กันนะครับ Hildryn จะมีค่าเกราะอยู่ที่ 300 และมีเลือดอยู่ที่ 300 เช่นกัน และมีค่า shield อยู่ที่ช่างแม่งดิไอสัตว์มึงจะมาสนทำเชี่ยอะไรว่าค่าพวกนี้กูรู้เวลามึงเล่นน่ะมึงสนแค่ว่าตัวสวยไม่สวยก็พอแล้วกูบอกได้ไงว่ากูจะมารีวิวโง่ๆเอาเป็นว่าตัวไหนกากก็คือกากตัวไหนเก่งก็คือเก่งตัวไหนกูหมั่นไส้กูจะบอกว่ากากใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้สาระเนี่ยแนะนำไปดูคลิปอื่นเพราะคลิปนี้บันเทิงล้วนๆบันเทิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าพวกคุณพร้อมกันแล้วเนี่ยโยนสมองที่พวกมึงเล่น Warframe ออกไปแล้วรับชมคลิปนี้ได้เลย คลิปรีวิวโง่ๆแบบนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็น3หัวข้อใหญ่ครับนั่นคือ 1. การดีไซน์ตัวละคร 2. skill 3. กูใช้งานจริงได้หรือเปล่า 4. ลบเกมทิ้งไอ้เหี้ยเรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 การดีไซน์ตัวละครนี้เนี่ยรูปร่างพี่แกเหมือนสาวกล้ามอะครับคือแบบผิดใจเจ๊แกนิดเดียวโดนตบคอหักเลย รูปร่างพี่แกนี่แบบ กล้ามเนื้อสัดส่วนนี่ไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องแปลกใจเลยถ้ากูเจอตัวนี้ในกฎที่34เนี่ยเอ้ยไอสัตว์มึงมีอารมณ์ของแบบนี้ด้วยเหรอวะคนก็ไม่ใช่ด้วยซ้ำอ้าวทำไมอ่ะมึงจะชอบสัตว์ครึ่งคนได้เลย มึงคิดดูดิสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยไร้การพัฒนาเท่ามนุษย์เดี๋ยวพอไม่ได้รูปร่างคนมามึงก็มีอารมณ์กลับมา
หยุดคำพูดของเจ้าเสีย
อะไรวะ
การดูถูกความชอบส่วนตัวของคนอื่นไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้น
ใครสน
ผมชื่อนายสุภาพ
ข้อที่2 skill อันนี้กูเริ่มจริงจังละ skill แรกของมันเนี่ยจะเป็นปืนพกครับเป็นปืนพกแบบชาร์จยิงถ้า mod ในปืนมึงไม่ดีเนี่ยกว่ามึงจะชาร์จยิงอ่ะมึงคงโดนตบไป 2-3 ดอกละ damage ปืนก็ถือว่าไม่ค่อยแรงนะสำหรับผมอ่ะมันแล้วแต่ mod ที่มึงใส่ด้วยไง สำหรับ skill แรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากเป็นปืนแบบชาร์จยิงหรือมึงจะไม่ต้องชาร์จยิงก็ได้นะเพราะว่ามันก็ยิงได้เลยแต่ damage มึงจะเบาสัสๆเลยเฮียถ้ากูเอาไปเล่นด่านที่มีมอนเลเวล 60-70 เนี่ยเหมือนกูยิงปืนฉีดน้ำอ่ะไอ้เหี้ย skill ที่2 skill นี้กูชอบมากแม่งอย่างโกงมันจะเป็นการกางอาณาเขตครับศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตแบบเนี้ยมันจะถูกดูดโล่ทำให้โล่เนี่ยกูเต็มได้รวดเร็วเลยโดยที่กูไม่ต้องรอมันเพิ่มเองโคตรโกงไอ้เหี้ยเหมือนกูกึ่งอมตะแต่ใช้ว่าจะอมตะนะไอสัตว์ถ้ามึงโดน damage ที่มันเข้าเลือดเต็มๆเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็ร่วงง่ายๆเลยสัตว์เพราะเลือดโคตรน้อย แถม skill นี้เนี่ยคุณยังได้โล่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยด้วยนะครับ skill ที่3คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะมันเป็นเหมือนกับการตัดโล่ศัตรูมั้งไม่รู้ว่ะแต่ตอนกูใช้เนี่ยโล่กูลดโคตรเร็วใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ skill ที่4 skill ที่4เป็นการกางปีกครับทุกครั้งที่เรากางปีกเนี่ยศัตรูจะลอยอยู่กับที่เป็นเหมือนการ stun ศัตรูอะพอเรากดอีกทีเนี่ยศัตรูจะดิ่งลงมาฟาดพื้นครับเหมือนโดน fall damage แม่งโคตรเท่แต่เพื่อเหี้ยอะไรสัตว์ damage ก็ไม่ค่อยมีเหี้ยเปลืองโล่ชิบหายซึ่งทุกครั้งที่เราทำศัตรูลอยเนี่ยศัตรูจะเลือดลดเรื่อยๆครับเหมือน skill นี้มันจะใช้ stun ศัตรูให้เพื่อนตีอ่ะ อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ skill นี้เนี่ยคุณสามารถลอยตัวอากาศได้นานเลยครับ แต่ว่ากูแนะนำให้ใช้ Archwing ไอ้เหี้ยมันเร็วกว่าไอ้นี่เยอะคุณสามารถใช้ skill แรกเนี่ยคู่กับ skill ที่4ได้เลยครับแต่โล่มึงจะลดไวคูณ2เลยนะ ข้อที่ 3 กูใช้งานจริงได้หรือเปล่า ข้อนี้เนี่ยกูจะวิจารณ์ตัวละครไปด้วยเลยครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันแปลกมากๆครับ เพราะมันไม่มีค่าพลังเลยครับ โลกของมันนี่แหละคือพลัง ถ้ามึงบริหารไม่ดีหรือประมาทเนี่ย มึงก็ร่วงแบบชิลๆได้เลยนะ เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยมีเลือดที่ไม่เหมือนกล้ามที่มึงมีอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปเจอพวกติดเชื้อไม่ได้นะ เพราะว่าพวกติดเชื้อเนี่ยมันลมควันมึงทีเดียวมึงปอดดำแน่สัตว์ แล้วพวกติดเชื้อมันไม่มีค่าโล่หรอกเว้ย เอาแล้วไงทีนี้มึงจะดูดอะไรอ่ะ ดูด แต่ถึงมันจะมีข้อเสียที่เลือดมันน้อยนะครับ แต่มันก็มีโล่ที่โหดใช้ได้เลย ผมเคยเอามันไปฟาร์มที่ด่านคูว่าเลเวลศัตรูประมาณแบบ 60-70 อ่ะ มันก็พองัดได้แหละก็แค่เก็บกด skill 2รัวๆไอ้เหี้ย skill อื่นไม่ใช้หรอกไอ้สัตว์กาก แน่นอนครับก่อนจบคลิปไปเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณพวกคุณอยู่แล้ว ที่ผลตอบรับจากคลิปคุณภาพต่ำครั้งที่แล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลย ผมอ่านทุกเม้นต์นะบอกไว้ก่อน มันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการผลิตคลิปคุณภาพต่ำยิ่งกว่านี้ออกมาอีก อย่างเช่นคลิปนี้ เห็นคลิปแบบนี้ไม่กี่นาทีเนี่ยจริงๆตัดเป็นชั่วโมงเลยนะ นั่นแหละครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่า
ถามพ่อมึงดู